เวลานางไม่เวลานางไม่หิวหรือนางไม่ไม่มีปัญหาอะไรนางก็จะอยู่ประมาณนี้แหละเงียบสงบแล้วก็ไปเล่นเลยเออถ้านางหิวหรือว่านางโดน โดนโดนโดนเขาแกล้งหรือโดนโดนอะไรถึงปิดประตูอยู่ข้างนอกเลยแต่นางถึงจะพูดนะนะงั้นนางจะ ดอกพิกุลจะเรื่อง หนูแก่แล้วหนูเป็นคนหรือว่าหนูเป็นแมวหนูจะสิงแม่แล้วทุกวินาที เข้าห้องน้ำหนูก็เข้าด้วยนอนก็นอนด้วยกินอะไรก็จะมา มือมาจับน่นจับนี่มาดมมานั่นอยู่นั่นนะหนูเป็นแมวนะ จะกินเหมือนแม่ได้ไงเพื่อสุขภาพกินเหมือนแม่ไม่ได้หรอกหนูกินเค็มไม่ได้นะคะ กินเค็มไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ หนูเป็นแมวก็กินอาหารแมวสิคะหนูเป็นแมวหรือว่าเป็นอะไร หนูทำไมจะสิงแม่ทุกวันนะเนี่ยจะสิงไปถึงไหนแล้วเนี่ยจะรักไปถึงไหนแล้วเนี่ย ให้น้องนั่งให้น้องนั่งแท่นลูกให้น้องนั่งแท่น ให้น้องนั่งแท่นอย่ากวนน้องน้องนั่งแท่นดีๆอย่ากวนน้อง อย่ากวนน้องจ้าอย่ากวนน้องนะถุงทองนะ <laughs> แม่แต่แมวยังเมินนะลูกหลา คิดแล้วกลุ่มคิดแล้วกลุ่มคิดแล้วกลุ่มหวยจะออกตัวไหนเนาะคิดแล้วกลุ่ม กลุ่มใจกลุ่มใจหวยจะออกตัวไหนเนาะ มันมานอนอาซาอาบแดดอยู่เนี่ยไอเนี่ยเนี่ยเนี่ยมานอนอาบแดดอยู่เนี่ยถุงเงินเนี่ยถุงเงินเนี่ยไอแม่จะไปสวนแล้วล่ะลูกล่าเอ้ย ที่แม่จะไปสวนแล้วเด้อมานอนอาบแดดอยู่เนี่ยเออขี้หมูขี้หมาขี้เป็ดขี้ไก่มาฟังเสียงนกเสียงกาเสียงแมวอยู่เนี่ยมาชมดอก ดอกไม้เดี๋ยวดูดอกไม้มันร้อนชมไม่ได้อืมต้องออกมานอนอาบแดด ฮะมาฟังเสียงนกเสียงกามานอนอาบแดด เออ <laughs> ทำไมมานอนอาบแดดไม่ไปนอนข้างในล่ะลูกเอ้ยนอนอยู่ข้างนอกเสียงนกเสียงกาขี้หมูขี้หมาขี้แมว ฮะ ฮะ มานอนอาบแดดมานอนแอ้งแม่งตั้งแต่เช้าแม่นึกว่าไปไหนตั้งแต่เช้าแน่นึกว่าไปไหนก็มาหาตั้งนานก็อยู่ตรงที่เก่าเวลาเดิมเนี่ยเออ <laughs> มานอนอาบแดดหนูมานอนอาบแดดแม่หนูมานอนอาซ่าอาบแดดอยู่นี่นะแม่เออเงินจะมาแล้วถุงทองถุงเงินมาแล้วถุงทองไอ้ถุงเงินมาแล้วไอ้ถุงเงินเริ่มเริ่มจะแอบแอบมาแล้วถุงเงินแอบมาแล้วเดี๋ยวถุงเงินก็ขึ้นมาหาหนูแล้วโอเค เอาอีกแล้ว แสดงให้แม่หน่อย แสดงให้แม่หน่อยเร็ว แสดงให้มันดังเลยลูกให้ดังข้ามคืนไปเลยนะ นะ เพชรตาแมว เอาไหม เอาไหม เก่งไหม อืม ถ้าหนูดังข้ามคืน <laughs> จะเป็นถุงทองเลยเนี่ยเออ ตอนนี้ยังเป็นถุงทองเก้ยังไม่เป็นถุงทองจริงอะเนี่ยเออ เออ ถุงทองเมื่อไหร่จะดังข้ามคืนน่ะจะได้เป็นถุงทองจริงสักทีเนี่ยเออลองเป็นถุงทองเก้อยู่นี่มาหลายปีแล้วเนี่ย <laughs> ใส่ถุงเท้าผิดข้างมายังยังไม่ <laughs> ใส่ถุงถุงเท้าบ่คือกัน ใส่รองเท้ามาผิดขบู <laughs> เหมือนแม่เลยแม่ก็ไปถ่ายรูปบางทีจะไม่รู้จะบางทีจะไปสวนบางทีจะ ไอ้สมองมันเบลอๆแหละลูกบางทีแม่ก็ ใส่รองเท้าไปคนละข้างเหมือนกันกับหนูนั่นแหละ เจออย่างนี้ <laughs> ขอจับเออขอจับจะซื้อ จะไม่ให้ถูกเนื้อน้อง สวยจริงเนื้อ <laughs> โอ้ยอย่าร้องเพลง อย่าร้อง อย่าร้องแล้วมันผิดเลยเออเออให้เขาเก็บไว้ร้องคนเดียวเหอะเออให้เขาฟังคนเดียวแหละเออ หวงนั่งหวงหนาก็ก็ไม่ต้องเอามาออกอากาศละเออนอนอัดห้องอยู่มืดทึบอยู่คนเดียวอย่าให้เสียงเล็ดลอดออกมาเลยเออถ้าจะถ้าจะไอ ถ้าจะไม่อยากให้อยากไม่ไม่รู้จักแบ่งปันนะลูกนะ <laughs> ใช่ไหม <laughs> ถ้าไม่รู้จักแบ่งปันแล้วจะจะออกมาทำไมนะลูกหลานเนาะถ้าไม่รู้จักแบ่งปันแล้วจะได้บุญได้ไหนนะลูกหลานเนาะ เออ ร่างกายก็ต้องการอาหารแบ่งปันกันไปวิญญาณก็ต้อง ลุงทองหนูหิวแล้วเหรอลูก ฮะหิวมากไหม อ่าจะกินแล้วเหรอ เออเหรอมา เออเหรอมา อืม อืม ขออาหารแล้วใช่ไหม อืม แม่รู้แหละว่าหนูหิว เออ บ่นอะไร หิวแล้วใช่ไหม เออจะกินแล้วใช่ไหม เออถ้าไม่มีอะไรหนูจะไม่พูด บ่นอะไร บ่นอะไร เริ่มหิวแล้วใช่ไหม ฮะเริ่มหิวแล้วไงไหมออกเสียงแล้วเนี่ยอ่า จะมาอ้อนแม่แล้วใช่ไหม ถ้าไม่หิวจะไม่ได้ยินเสียงเลยไหมเงียบกริบเลยใช่ไหม โอ้ยโอ้ยหมันไส้หมันไส้ หมันไส้จริงๆเออหมันไส้จริงๆเลยไอ้น้องแมวเนี่ยเออ <laughs> ก็หมันไส้จริงๆเออเออถุงทองแสดงแล้วถุงทองสร้างภาพแล้วไอ้ถุงทองสร้างภาพแล้วเออสร้างภาพลงไปลูกเออสร้างลงไปแล้วทำไมมันไม่ดังนะลูกเนาะ ทำไมมันไม่ดังนะลูกเนาะอะไรเหมียวอารมณ์บ่จอยบ่ฮะ วันนี้ทำไมอ่ะ ทำไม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 ถุงทองทำอย่างนั้นนะฮะฮะถุงทองรอตบแล้วนะถุงทองอ่ะอย่าตบกันนะอยู่ด้วยกันนะเออหยอกกันหยอกกันอย่าตบกันลูกเออ อย่าทะเลาะเบาะแว้งกันนะลูกนะเอออย่าตบกันแค่หยอกหยอกไอ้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 อย่าทำเด็กอย่าทำเด็กอย่าทำเด็กอ่ะเป็นอย่างนี้ได้ไงวันนี้ ฮะวันนี้เป็นอย่างนี้ได้ไง ใจดวงนี้ช้ำมาครั้งหนึ่ง ดวงใจดวงนี้ให้เขาไปเลย <laughs> จากถุงทอง <laughs> แมวแมวโอ้ยถุงทองถุงทองจริงๆไม่ใช่ถุงเงินนะคะนะคะนะคะ ไอ้สมานอนจ่องงอง <laughs> เป็นอะไรอะลูกเออเป็นอะไร <laughs> เป็นอะไรเนาะทำไมปิดหน้าปิดตาให้ทำท่าจ่องงองจ่องงองละจะกิงนะน้องนางขาวจังละเหมือนดังละสำลี <laughs> บั้นท้ายเอาหางปิดไว้อย่างดี <laughs> จะมำอย่างนี้น่ารักดีขวัญตา ดูถุงทองสิครับสิครับดูหน้าก็มา <laughs> ตาตาเพชรตาแมวนะนะคะเออถุงทองจะเป็นเพชรตาแมวด้วยค่ะไม่ใช่ของเล่นๆนะคะเพชรตาแมวนะคะถุงทองนะคะ